Hi สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนเห็นอะไรจากในวิดีโอบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาในธีมโจรสลัดนะคะธีมโจรสลัดวันนี้จะพาเราไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
I walk around the town looking for my friends. I go to the places that we know. I look in the supermarket and the bank. I go inside for some money. I mail a letter at the post office. I go outside where it's sunny. I walk around the town looking for my friends. I go to the places that we know. I pass the hospital, I pass the school. Now I'm getting thirsty and hungry. I walk to my house and what do I see? My friends are having a party. We walk around the town, now we're all together. We go to the places that we know. We meet more friends, we meet our families. Everybody comes to the party. Walking around the town, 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 walking around the town.
ค่ะ หลังจากดูวิดีโอจบกันแล้วนะคะ นักเรียนสามารถตอบครูได้ไหมคะว่าสถานที่มีอะไรบ้าง เมื่อกี้นะคะ น้องวัวนะคะ ได้เดินไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสถานที่ต่างๆกันนะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะ places places นะคะ สถานที่นะคะ place แปลว่าสถานที่เติม s ลงไปก็คือสถานที่แบบหลาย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 ๆที่นะคะ สถานที่ต่างๆ เดี๋ยววันนี้โจรสลัดจะพาเราไปที่ไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ เมื่อรับชมวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ และการถามตำแหน่งของสถานที่ แล้วก็มาเฉลยแบบฝึกหัดกันค่ะ สถานที่ที่หนึ่งนะคะ market market แปลว่า ตลาด ขอให้นักเรียนทุกคนลองสะกดพร้อมๆกันนะคะ M A R K E T market market แปลว่า ตลาด ต่อไปสถานที่ที่เราคุ้นเคยเลยค่ะ zoo zoo สวนสัตว์ สวนสัตว์ zoo นะคะ ต่อไป ลองเดาดูจากรูปสิคะ คือสถานที่ไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ที่ทำการไปรษณีย์ภาษาอังกฤษเราพูดว่า post office post office นะคะ ที่ทำการไปรษณีย์นะคะ หรือที่เราไปส่งจดหมายหรือไปส่งของนั่นเองค่ะ ต่อไปสถานที่ที่เราไปดูหนังหรือภาพยนตร์นะคะ cinema cinema โรงภาพยนตร์ cinema โรงภาพยนตร์ ต่อไป police office police office นะคะ police office ก็คือสถานีตำรวจนะคะ ต่อไปที่ที่เราคุ้นเคยเลยค่ะ อยู่หน้าโรงเรียน temple temple วัด ต่อไป school school โรงเรียน ต่อไปที่ที่เราไปวิ่งเล่นนะคะ ไปออกกำลังกายนะคะ สวนสาธารณะเราออกเสียงในภาษาอังกฤษว่า park park แปลว่าสวนสาธารณะค่ะ ต่อไป hospital hospital แปลว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาล hospital นะคะ ต่อไปเป็นการถามตำแหน่งสถานที่นะคะว่าสถานที่นี้อยู่ตรงไหนยังไงนะคะ เราจะถามว่าอย่างไรเอ่ย เราไปดูกันเลยค่ะ การถามสถานที่นะคะ เราจะใช้คำว่า where is the จุดๆๆแล้วก็ตามด้วยสถานที่นะคะ where is the จุดๆๆนะคะ สถานที่นะคะ where สะกดอย่างนี้นะคะ W H E R E อ่านว่า where แปลว่าที่ไหนนะคะ อย่างเช่นเราจะถามว่าวัดโพแก้ว School เนี่ยอยู่ที่ไหน หรือโรงเรียนวัดโพแก้วอยู่ที่ไหน เราก็จะใช้คำว่า where is วัดโพแก้ว School where is วัดโพแก้ว School และการตอบนะคะ แล้วก็ต้องตอบสถานที่ตามด้วย verb to be แล้วก็ตำแหน่งสถานที่ใกล้เคียงนะคะ อย่างเช่น The school is near the temple นะคะ The school is near the temple นะคะ ก็คือโรงเรียนเนี่ยอยู่ใกล้วัด เรามาดูตัวอย่างนี้นะคะ จากรูปนะคะ สวนสัตว์ zoo นะคะ อยู่ตำแหน่งไหนของ park คะ อยู่ตรงข้ามกันใช่ไหมคะ เวลาเราถามเราก็อาจจะถามว่า Where is the park? Where is the park? สวนสัตว์อยู่ตรงไหนนะคะ จากนั้นถ้าเราต้องการจะตอบเราก็ต้องนำสถานที่มาก่อนนะคะ The park is opposite. Opposite ตัวนี้แปลว่าตรงข้ามนะคะ Opposite. The park is opposite the zoo นะคะ สวนสาธารณะอยู่ตรงข้ามกับสวนสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อไปให้ทุกคนดูแบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ แล้วลองมาดูพร้อมกันว่าที่ทุกคนทำไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันคำสั่งมีอยู่ว่าเติมคำศัพท์ที่กำหนดให้ด้านล่างลงในช่องว่างให้สอดคล้องกับภาพนะคะ สถานที่แรก คุณไหมคะว่าที่ไหนเขาขายตั๋วนะคะ แล้วก็มีแสงสีสันเต็มเลย ใช่แล้วค่ะคำตอบคือ cinema cinema ใครถูกสามารถติ๊กถูกได้เลยนะคะ ต่อไป market market นะคะ คือตลาดหรือที่ที่เขาขายอาหารนะคะ เยอะๆมารวมกันนะคะ มีพ่อค้าแม่ค้าอยู่นะคะ ต่อไปดูจากจดหมายแล้วดูจากตู้ไปรษณีย์แล้วน่าจะเป็นอะไรเอ่ย post office ถูกต้องค่ะ post office นะคะ คือที่ทำการไปรษณีย์ ต่อไปนะคะ ดูจากนาฬิกาแล้วเป็นรูปตึกนี้แล้วน่าจะเป็น school school ใช่แล้วค่ะ school รูปต่อไปเป็นรูปมีต้นไม้เยอะๆ มีสระน้ำหรือแอ่งน้ำนะคะ หรือเป็นที่มันอยู่ในสวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า park park นะคะ สวนสาธารณะ ต่อไป hospital แน่นอนค่ะ มีสัญลักษณ์กากบาทนะคะ ของสภากาชาดนะ hospital ก็คือโรงพยาบาล ต่อไป zoo zoo ง่ายมากเลยค่ะ สวนสัตว์ ต่อไปวัดนะคะ temple temple ต่อไปสถานีตำรวจ post office อ่ะฮะ sorry ค่ะ police office police office สถานีตำรวจ หรือ police station ก็ได้นะคะ ใช้ได้2อย่างนะคะ ต่อไป แบบฝึกหัดที่ 4 exercise 4 เขียนประโยคคำถามเกี่ยวกับสถานที่จากภาพที่กำหนดให้นะคะ ตัวอย่าง Where is the zoo นะคะแล้วมาดูข้อแรกกัน เป็นสถานที่ไหนเอ่ย Cinema นะคะ เราก็ต้องพิมพ์ว่า Where is the cinema? Where is the cinema? โรงหนังหรือโรงภาพยนตร์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ต่อไป รูปโรงพยาบาล ถ้าเราต้องการที่จะถามว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน เราต้องพูดว่า Where is the hospital? Where is the hospital? โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน ต่อไป Where is the park? Where is the park? สวนสาธารณะอยู่ที่ไหน ต่อไปนะคะ Where is the police station? Where is the police station? นะคะ ก็คือสถานีตำรวจอยู่ที่ไหนนะคะ หรือจะใช้คำว่า police office ก็ได้นะคะการบ้านในวันนี้นะคะ นอกจากแบ่งงานที่เฉลยไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยถ่ายคลิปการออกเสียงคำศัพท์พร้อมทั้งสะกดคำคำศัพท์สถานที่ต่างๆนะคะ ที่ครูสอนไปนะคะ และส่งมาที่ในไลน์ส่วนตัวนะคะ จากนั้นครูก็จะตรวจว่านักเรียนออกเสียงถูกไหมนะคะแล้วก็อย่าลืมถ่ายแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ลงมาในไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ Goodbye, see you again next clips.